นี่จากจากไหนดูนี่จากเถ้าแก่น้อยนะ
อืม
เออ วันนั้นซื้อสลายมากิน ทีนี้แล้วไอ้ตรงซองมันอะซองมันไปทับเนื้อสลายพอดี
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยถ่าย ถ่ายรูปร้องเรียนไปที่ลูกค้าสัมพันธ์เขา
อืม
เขาเขาจะส่งอะไรมาให้ไปดูนะ
ดูซี่ดูด้วยสายดูซี่อยากกิน
ฮะ
อืม
โอ้โห
อุ้ย เออ
โอ้นี่นี่รสชาติที่ชอบกินไงซื้อนี่มากินวันนั้นน่ะ
อืมอืมโซเดียม
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
เพิ่มโซเดียม
นะครับสวัสดี ดูนะอ้าย
อืม
ดูสิอร่อยเหมือนเดิมไหม
อืม น่าจะใส่ให้เต็มกล่องอะกล่องอย่างใหญ่นะ
ฮะ โอ้ขอบคุณเขามากเลยอ่ะดูนี่น่ะ
อืม
ซื้อมาแล้วไอ้ไอ้ตรงนี้มันหนีบไง
อื
มันหนีบอย่างเงี้ยแกะออกมามันจะเหนียวเหนียวมันจะ
ม อืมมันไม่กรอบ
อืม
เออ
อืม
อืม
อืมอร่อยเหมือนเดิมขอบคุณมากครับ
อืม และอีกอันหนึ่งอะไร
อืม อืม
อืม
นี่อะไรอ่ะ
อืม
เถ้าแก่น้อยอะไรเนี่ย
แก่น้อยที่เป็นซอง
อืม อืม เดี๋ยวก่อนก่อน
อืม
อืมขอบคุณมากเลยครับ
อืม
เป็นรสชาติที่ผมชอบกินมากเลยนะ original เนี่ย
อืม
อืมอร่อย อ่ะดูนี่สิอะไร อืมสาหร่ายเหมือนกัน เนี่ย
กินได้แต่อย่ากินเยอะนะ
อืม อืม
ดูสิอยากกินเนี่ย
อร่อย อืม
อืม
อืม ขอบคุณมากครับ
อืม ดูสิอยากกิน
เยี่ยมเยี่ยม
ดูสิอยากกินด้วย
อืมโอเค
นกกินไม่ได้นะ นกกินไม่ได้ลูก
ก็คิดแล้วว่า